ธรรมะที่เรียบง่าย ดังทางสายกลางสบายๆในวันนี้ พระคุณเจ้าจะได้มากล่าวถึง การพัฒนาการของกรรม กรรมก็มีการพัฒนาการเหมือนกัน พูดง่ายๆว่า กรรมก็มีชีวิต กรรมก็คือการกระทำ มีทั้ง กุศลและอกุศล คือมีทั้งบาปและบุญ เช้านี้จะพูดถึง กรรมที่เป็นอกุศล คือกรรมที่เป็นบาป พูดง่ายๆว่าบาปก็มีชีวิต ตัวเราทั้งหลาย ในการใช้ชีวิตเนี่ยคือผู้กำหนดกรรมของตัวเอง ไม่ต้องไปมองออกนอกตัว พระผู้มีพระภาคเจ้าองค์พระศาสดา ได้ทรงตรัสทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นทางสายกลางอันเรียบง่าย บอกไว้ทุกอย่างในการดำเนินชีวิต เพียงแค่เราทั้งหลายผู้เป็นลูกขององค์พระศาสดา ดำเนินชีวิตไปตามทางที่เรียบง่ายที่พ่อตรัสพ่อวางเอาไว้แสดงเอาไว้เท่านั้นเอง แต่เราทั้งหลายกลับทำให้ยุ่งยาก ดังนั้นพระคุณเจ้า จึงใช้คำว่า ธรรมะเรียบง่าย คือเรียบง่ายจริงๆเพราะทาง ที่พ่อผู้ยิ่งใหญ่คือองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสทรงแสดงบอกกล่าวเอาไว้นั้นเป็นทางสายกลางที่เรียบง่ายจริงๆอย่างฆราวาสน้อย ก็มีทางแห่งฆราวาสให้ดำเนิน แบบเรียบๆง่ายๆ ในการใช้ชีวิต อย่างเช่นเรื่องศีล ที่พระคุณเจ้าได้บอกกล่าวไป ค่อยๆรักษาไปทีละข้อแต่ให้ถือเจตนา คือใจดีสีงาม คือเจตนาเป็นบุญไว้ทุกอย่าง แล้วเราจะได้ศีลทุกข้อ คือมันแชร์กันได้ ให้มีกำลังชัดเจนหนึ่งข้อก่อน ข้อต่อไปอาจจะอ่อนบ้าง drop ลงบ้างแต่ ถ้าเรามีกำลังเต็มร้อยในหนึ่งข้อ ข้อสัจจะข้อเมตตา ข้อสติสัมปชัญญะ ข้อ4ข้อ5ไล่ย้อนกลับลงมาก็ได้ให้เต็มกำลัง ข้ออื่นแม้จะบกพร่อง ส่วนที่มีกำลังเต็ม ที่เรารักษาได้ด้วยเจตนาอันตั้งมั่นก็จะมีกำลังมากกว่า และสามารถพาให้เราทั้งหลาย เข้าสู่สมาธิถึงปัญญา ถึงความสุขความเจริญได้ ดังนั้น ที่พระคุณเจ้าได้กล่าวเอาไว้ว่ากรรมก็มีการพัฒนาการของกรรม นั่นหมายถึงเราทั้งหลายนี่แหละเป็นผู้กำหนด ในทางโลกในการดำเนินชีวิต เปรียบเทียบง่ายๆสมมุติว่าเราไปดาวน์รถมาเขาให้เครดิต เรามีความภาคเพียรนำเงินหนึ่งก้อน ไปดาวออกมา อันนี้เรียกว่าเครดิต คือ ผู้ให้ ก็ยินดี ที่จะให้เราไปใช้จ่ายเป็นงวดๆโดยคิดดอกเบี้ย เราก็มีข้อตกลงว่าจะใช้ความเพียร หาทรัพย์ทำงานหาเงินแล้วก็ใช้จ่ายเป็นงวดๆไป ตามที่กำหนดที่ตกลงกันไว้เป็นเดือนๆกี่บาทก็ว่ากันไป อันนี้คือเป็นการกระทำที่กลางๆยังไม่เกิดบุญยังไม่เกิดบาป นะ พอเราทั้งหลายได้เครดิตมาทีนี้ ใช้รถเข้าไปทำมาค้าขาย เอาประโยชน์มากมาย มีเงินมีทอง พอถึงเวลาที่จะต้องจ่าย แล้วมีจิตคิดนะคิด ตังค์มี แต่จ่ายช้า หรือเลื่อนจ่ายทีนี้ เริ่มแล้วทีนี้ นะเริ่มแล้ว จากเครดิตที่เขาให้มา การกระทำที่คิด จะเลื่อนหรือจะจ่ายช้านี่ เริ่มจะเป็นกรรมแล้ว อันนี้มันไม่เห็นผลอะไรนะ เขาก็ยังไม่มาว่าอะไรนะ จ่ายช้าบ้างหนึ่งงวดสองงวด เขาก็ทวงมา ตรงนี้เริ่มจะเป็นกรรมแล้ว จากเครดิตเริ่มจะเป็นกรรมคือการกระทำแล้วทีนี้ หนักๆเข้านะ มันก็มีการพัฒนา จ่ายช้าบ้างไม่จ่ายบ้าง เป็นว่าอะไรต่อไป เริ่มไม่จ่ายในหนึ่งงวด อ้าวผิดสัจจะแล้วเริ่มเป็นวิบากแล้วทีนี้กรรมมีการพัฒนาแล้ว นะจากเครดิต พัฒนามาเป็น กรรม จากกรรมกลายเป็นวิบาก เมื่อวิบากเกิดขึ้นเกิดเป็นอทินนา คือลักทรัพย์แล้วทีนี้ ในศีลข้อที่สองบกพร่องไปแล้ว ทรัพย์ก็อยู่ที่เรานะ แต่เราลักทรัพย์ ด้วยตัวเราเอง เนี่ยมันท้าทายนะแต่สิ่งนี้มันละเอียดเราทั้งหลายไม่รู้ไม่ทราบ แล้วก็ทำอยู่เป็นประจำเป็นอาจิน ในเจตนาแบบนี้แหละ คือมันเกิดกรรมได้ง่ายในการใช้ชีวิต ก็เรียกว่าศีลบกพร่อง เมื่ออทินนาเมื่อเจตนาไม่จ่ายคือลักทรัพย์เกิดขึ้นหรือไปเอาสิ่งเอาของเขามา และไม่จ่ายตังค์ ผัดผ่อนไป เจตนาเลื่อนไป ตัวนี้มันจะเป็นอทินนาจะทำมาค้าขายยังไงก็แล้วแต่เมื่อเกิดกรรมเกิดวิบากด้วยเจตนา บ่อยเข้าบ่อยเข้า จะทำมาค้าขายไม่ขึ้น จะไม่ร่ำไม่รวย ถ้าเรามีวิบากมีกรรมในตรงนี้เวลาเราไปให้ทานทีนี้ ให้ทานยังไงผลทานก็ไม่ขึ้น เพราะเราบกพร่อง การไปสมาทานศีล ก่อนจะถวายทานชั่วครั้งชั่วคราวนั่นคือระเบียบรูปแบบของศาสนพิธี ซึ่งเป็นรูปแบบที่ดูสวยงามเป็นกล่อง เผื่อเหลือเผื่อขาดเฉยๆ แต่ความเป็นจริงคือการใช้ชีวิตจริงของเราทั้งหลาย ที่มีความซื่อตรงซื่อสัตย์มั่นคง ดังที่ได้กล่าว ถ้าเราไม่มีความซื่อตรงแล้ว ไม่ซื่อสัตย์ไม่มั่นคง จะไปสมาทานชั่วครั้งชั่วคราว พื้นฐานมันก็ยังไม่แน่น ก็ยังมีรั่วมีซึมมีบกพร่องอยู่ดี ทานที่เราทำไปที่ให้ไป เลยทำไม่ขึ้น ครั้งพุทธกาลเขาทำทานครั้งเดียวเขาไปสวรรค์ เขาทำมาค้าขึ้นเขาดีเขาเข้าถึงธรรมตั้งมั่นในไตรสรณคม ก็เพราะว่าพื้นฐานในการใช้ชีวิตเขาไม่บกพร่อง ดังนั้นทางสายกลางที่เรียบง่ายที่พระคุณเจ้าได้บอก เราทั้งหลายทำให้ยุ่งยากเอง ทำให้เกิดกรรมเอง ไปหาเครดิตไปหยิบยืมเขาเองแล้วเราก็ ไม่จ่ายเอง เรามาสร้างกรรมด้วยตัวเราเองซึ่งตรงนี้ไม่มีใครมองเห็น ขบวนการนี้เกิดขึ้นที่จิตที่กายของเรา เกิดที่ความคิดในการเลื่อนในการผัดผ่อน ทีละเล็กทีละน้อย กรรมก็มีการพัฒนา ในส่วนที่เป็นอกุศลกรรมจงพึงระวัง ดังนั้นศิษย์ของพระอาจารย์ของพระคุณเจ้า หลายคน ที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติ ได้มาฟังทำได้มาสวดมนต์ได้มาสัมผัสทางสายกลางอันเรียบง่าย ได้บอกกล่าวไปแล้วเขาจะรักษาตรงนี้มาก ตรงเป๊ะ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 จดไว้เลยไม่เคยผัดผ่อน เพราะนั่นคือสัจจะ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาวัดไม่ค่อยได้มาแต่เขาบอก เขาถือสัจจะตรงนี้มาตลอดเนี่ยตรงนี้พระอาจารย์นับถือเลยว่า ศิษย์มีคุณธรรม ซึ่งบางคนอาจจะเข้าวัดอยู่ใกล้ชิดพุทธศาสนา ดูโปรไฟล์ก็สวยงามแต่ตรงนี้ไม่เคยถือเลย ไม่เคยมีสัจจะ ผัดผ่อนเลื่อนไปหมดมั่วไปหมด กลับไปดูตัวเองนะ กลับไปสะสางกรรมของตนเองในการกระทำ อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างแค่เรื่องเดียวนะ กลับไปดูทุกเรื่องเลย จงไปสะสางอย่าให้ค้างคาถ้าอยากเจริญในทางโลกถ้าอยากเจริญในทางธรรม เพราะกรรมเขาก็มีชีวิต บาปก็มีชีวิต กรรมเขาก็มีการพัฒนา ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเติบโตไปเรื่อยๆเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งที่เราปลูก จะเป็นต้นอะไรก็แล้วแต่ วันคืนล่วงไปดินน้ำลม ฝน อากาศทำให้เขาเติบโตอยู่ตลอดเวลา ความคิดในใจเราก็เหมือนกัน ทั้งบุญและบาปเขาก็มีชีวิต เขาจะมีการพัฒนาของเขาอยู่ตลอดเวลา ถ้าปรารถนาความเจริญ เราก็จงพัฒนาในกรรมที่เป็นส่วนที่เป็นกุศลที่เป็นบุญ ถ้าเปรียบเสมือนต้นไม้ ก็เลือกต้นไม้ที่ดีเอาไว้ที่ออกดอกออกผล ส่วนวัชพืช คืออกุศล ก็จงตัดเสีย ทำลายเสีย เหมือนเราทั้งหลายที่ดูแลต้นไม้วันนี้ถอนหญ้าออก วัชพืชออก เหลือไว้แต่ต้นไม้ใหญ่ๆที่มีคุณภาพ ที่มีประโยชน์ที่เราจะ ปรารถนาในความเจริญ ความคิดเราก็เหมือนกัน เคยตัดเคยถากถางความคิดที่เป็นบาปอกุศลบ้างไหม อย่าลืมนะ เขาก็มีชีวิตมีการพัฒนาเหมือนกัน เหมือนที่พระคุณเจ้ายกตัวอย่างมานั่นแหละ แรกๆก็เรียกว่ามีเครดิต ทำท่าจะดี ตั้งอกตั้งใจ หาเงินไปผ่อนไปดาว แต่พอได้แล้วชะล่าใจ กิเลสในใจมันพัฒนา เริ่มเลื่อน เริ่มไม่จ่าย1 งวด2 งวด3 งวดเขาตามยึดพารถหนี หนักเข้าหนักเข้าแหละทีนี้ อันตราย ถึงขบวนการทางโลกจะตามเราไม่ทัน ตามยึดตามเก็บไม่ได้มีวิธีหลบหลีกแต่ ขบวนการทางธรรมขบวนการทางใจนั้น เราติดกรรมแล้ว เราติดกับดักแล้ว เราแพ้พ่ายซะแล้ว อกุศลกรรมวิบากกรรมจับจิตจับใจเราไว้แล้ว จงปล่อยกรรมในใจด้วยตัวเราเอง คุกในใจ อย่าให้วิบากกรรมมาขังเราได้ คุกอันนี้เราปล่อยเองเรา ต้องออกเอง ต้องสะสางเองเพราะเราสร้างขึ้นเอง เห็นไหมล่ะ อยู่ที่ตัวเราใช่ไหม ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเป็นคนกระทำเป็นคนเลือก จัดสรร ตัดสิน จงตัดสินตัวเองในความดี ทุกอย่างเราเป็นคนกำหนด พอเกิดขบวนกรรมสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วก็วิ่งไปหาครูบาอาจารย์ทีนี้ ไปแก้กรรมไปรดน้ำมนต์ ซึ่งมันไม่ใช่แนวทางของพุทธศาสนาเลย พระพุทธองค์ให้เราแก้ในใจในจิตตั้งแต่เริ่มแรกแม้ผิดพลาดไป ก็ทรงให้อภัย แก้ไขได้ปรับปรุงใหม่ได้ ตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติ พระพุทธองค์ให้อภัยเสมอ แต่เราทั้งหลายให้อภัยตัวเราเองไหม ถ้าทำซ้ำอยู่เรื่อยๆในสิ่งที่ผิดพลาด แม้พระพุทธองค์จะให้อภัย เราทั้งหลายก็ยังมีภัยอยู่นะ เพราะเราผิดพลาดไปแล้วไม่ยอมแก้ไข ดังนั้นจงพิจารณาให้เห็นโทษของตนเอง วิจัยตนเองแล้วทำการแก้ไขนั่นแหละคือบัณฑิต สรุปแล้วบัณฑิตก็อยู่ที่ใจคนพาลก็อยู่ที่ใจ ดังนั้นธรรมะวันนี้จงพึงระวังกรรมก็มีการพัฒนา เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วพุทธบริษัททั้งหลาย โอปนยิโก จงน้อมเข้าไปสู่กายสู่ใจของตน ถ้าผิดพลาดไปก็แก้ไขซะ ยังมีโอกาสยังทันเสมอเพราะชีวิตยังอยู่ แก้ไขได้ทุกอย่าง ทำกรรมดีได้ทุกอย่างและก็ต้องแก้ไขที่ใจเราเองที่ตัวเราเอง ที่วาจาที่การประพฤติปฏิบัติกายวาจาใจหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง ตั้งอกตั้งใจ อย่าเข้าใจผิดอย่ามักง่ายวิ่งไปให้คนอื่นแก้ไขให้ ถ้าใจเราบกพร่อง แก้ยังไงไขยังไงก็ไม่ได้ เราต้องเติมเต็มใจเราเอง ด้วยสัจจะด้วยความเพียรมุ่งมั่นตั้งมั่นด้วยบุญด้วยกุศลความดีบารมีในพุทธศาสนานี้เท่านั้น ดังนั้นทุกคนแก้กรรมได้ด้วยตัวเราเอง วันนี้ได้มาบอกกล่าวในเรื่องของการพัฒนาการของกรรม ซึ่งเป็นส่วนของกรรมที่เป็นอกุศล จงพึงระวังและทำการแก้ไข ท่านทั้งหลาย จะได้มี กรรมที่เบาบางจางคายไปกรรมที่เป็นอกุศลลดน้อยลง มันเป็นน้ำหนักที่ชั่งซึ่งกันและกัน เมื่ออกุศลกรรมที่เป็นบาปมันลดลงสิ่งที่เป็นบุญก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เหมือนอัตตากับเมตตานี่แหละ ดังนั้นพระคุณเจ้าวันนี้ได้มาบอกกล่าวมาชี้ขุมทรัพย์ ให้พุทธบริษัททั้งหลายพึงระวังว่า กรรมที่เป็นอกุศล ในใจของเราเขาก็มีการพัฒนาทุกค่ำคืน จงพึงระวัง บาปแม้เพียงเล็กน้อยอย่าชะล่าใจและลงมือกระทำ เมื่อทำมากไปมากไป บาปนั้นยิ่งใหญ่ให้ผลทุกข์จะเกิดขึ้นตลอดกาลนาน บุญกุศลแม้เพียงเล็กน้อยความคิดที่ดีๆเมตตาจิตเกิดขึ้น จงใส่ใจจงตั้งใจ รักษาเอาไว้คิดมากๆภาวนามากๆเราจะพูดออกมาด้วยเมตตาแล้วจะกระทำทางกายออกไปด้วยเมตตา เมื่อใจวาจากายเราล้อมรวมเป็นหนึ่งด้วยเมตตากระทำลงไปแล้ว กรรมเขาก็จะพัฒนาในสิ่งที่เป็นกุศล เมตตามากขึ้นมากขึ้นอัตตาเราก็จะลดลง ความเยือกเย็นเป็นสุข ความเจริญงอกงามก็จะเพิ่งเกิดขึ้น จึงขออนุโมทนา กับพุทธบริษัททั้งหลายทุกๆท่านที่เป็นลูกแห่งองค์พระศาสดา จงไปตัดกรรมที่เป็นบาปในใจของตนเองอย่าปล่อยเอาไว้ การพัฒนาของเขางอกงามขึ้นจะให้ผลคือความทุกข์ และจงรักษา ความดี จิตที่ดีใจที่ดีความคิดที่ดีใส่ปุ๋ยพรวนดินด้วยการมีความเพียรภาวนาให้ทานรักษาศีลสวดมนต์ ให้บุญในใจเกิดขึ้น ชีวิตแห่งบุญเกิดขึ้นและพัฒนาขึ้นความสุขความเจริญความงอกงามสิริวัณณะความผ่องใส ความสำเร็จทางโลกทางธรรมก็จะเพียรเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายทุกตนทุกคนเทอญ
อนุตตรังอภิสัมโพธิง สัมพุชฌิตวาตถาคโต